ไปมาปุ๊บมันก็แบบเหมือนกับบันดาลโทสะไงก็เลยแบบตะลุมบอลกันตุ้มตุ้มตุ้ม
ครับ
ใช่แล้วก็คือว่าไปมานู่นทางนู้นคือไปโรงพยาบาลคือเขาทนมันก็เขาโดนไปเยอะ
ครับ
แต่เขาทนไม่ไหวก็เลยแบบเสียไปโรงพยาบาลใช่แล้วมันเป็นคดีความอีกอย่างหนึ่งคือทรัพย์เขาหาย
ทรัพย์เขาหาย
ใช่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับ EP นี้นะครับแขกรับเชิญของเราคู่คดีของทิดมงเราจะพาทุกคนมาพบกับเขาเลยดีกว่าครับปู่แฟรงค์มังกรบิน
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับปู่แฟรงค์โอ้โห
สวัสดีครับ
จับมือดิ นี่นะต้องบอกว่าทางรายการต้องขอขอบคุณมากนะเสียสละเวลาในการทำงานมาเพื่อออกรายการเรานะครับผมปู่แฟรงค์กับทิดมงเนี่ยเจอกันมาตั้งแต่ตอนสมัย 17-18 แล้ว
ถ้าถามรู้จักไม่ได้รู้จักนะ
อ่าฮะ
ก็เจอกันโดยแบบว่าเราไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งเจอเขาโดยบังเอิญ
17-18 แล้วจนคบกันมาถึงตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
45 46
45 16 เกือบ30 ปีแล้วนะ
ใช่
แล้วก็มารู้ข่าวกันคนนู้นพูดคนนี้พูดบอกว่าอะไรนะบอกว่า
ตายกันหมดแล้ว
ทิดมงตายแล้ว
ก็คบมันมาตลอดก็มี20กว่าปีเนี่ยเมื่อก่อนตามหามันอยู่ไปหามันเขาบอกว่ามันตาย
ครับ
ผมก็เลยก็ไม่ได้หาก็เลยผมก็นั่ง
ต้องบอกกันว่าผมเจอปู่แฟรงค์ได้ยังไงก็คือปู่แฟรงค์มาคอมเมนต์ใน EP ของทิดมง
ใช่ครับ
นะผมก็เลยเฮ้ยปู่แฟรงค์จริงเหรอเนี่ยหนูวกซุนเนี่ยเขาเห็นก็เลยเช็คไปบอกปู่แฟรงค์ตัวจริงปู่แฟรงค์ติดตามรายการผมนานยัง
ก็ดูครับก็ดูมาปุ๊บว่าเอะใจจนออกของหนูอะหนูฮกซุนอะตอนนั้นปุ๊บผมก็ยังคิดบอกว่าในใจนะถ้าไอ้มงอยู่นะมึงแต่ตอนคิดว่ามันตายไปแล้วไง คงจะมีมันออกมาบ้างแล้ว
ตอนนั้นคิดว่าที่มงตายแล้ว
ใช่ ก็คือผมคิดคือถ้าผมดูตลอดแหละไอ้พวกเนี้ยแล้วอยู่ดีๆปุ๊บอ้าวมันมาออกรายการโค้กผมก็ไอ้เหี้ยแล้วถ้ากลับ20กว่าปีนี่กูไม่ตามหามึงที่มึงตายนี่คืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ มาคอมเมนต์ว่าอะไรนะตอนนั้น
ผมปู่มังกรบินไม่ได้ไปไหนอยู่ตลอด
แล้วก็ทำให้เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ในรอบกี่ปีนะที่เราไม่เจอกัน
20 กว่า
20 กว่าปีอ่ะอันนี้เราย้อนความหน่อยย้อนความ
ได้ครับ
เดิมทีของปู่แฟรงค์หน่อยดีกว่าเป็นคนเกิดที่ไหนปู่แฟรงค์
เป็นคนกรุงเทพเกิดที่ห้วยขวาง
คุณพ่อ
ห้วยขวางครับใช่แม่ก็ห้วยขวางหมดเลย
คุณแม่ ห้วยขวางหมดเลย
แต่ผมอยู่เป็นคือปลายของห้วยขวาง
ยังไงฮะปลายห้วยขวางมันจะมี
ก็คืออยู่
ห้วยขวางนี่แบ่งแยกเป็นยังไง
เมื่อก่อนมันจะเป็นเขตใหญ่ถนนพระรามเก้าเมื่อก่อนเป็นของห้วยขวาง
ห้วยขวาง ครับ
กินยันคือเกือบถึงถนนเพชรบุรีอ่ะ
อืม
มันจะเป็นห้วยขวาง
ครับ
เข้าถนนเพชรบุรีปุ๊บจะเป็นของพญาไทแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนนะห้วยขวางกินเยอะขนาดนั้น
ครับ
แต่มาภาคหลังนี่คือมักกะสันมันมาตัดแทน
อืม
ก็คือผมเป็นคนกรุงเทพเลยตั้งแต่กำเนิดเลย
มีพี่น้องหมดกี่คนปู่
4 คน
สี่คนเราเป็นคนที่ไหนอ่ะ
คนที่สอง
คุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรครอบครัว
ไม่ผมรับจ้างครับใช่
คุณพ่อ
ก็เหมือนกันครับถ้าอาชีพเขาก่อนผมก็ไม่ค่อยจะรู้อะไรมากมายเท่าไหร่เพราะเหมือนเขามีที่มีทางของเขาอะ
เกิดมาในฐานะครอบครัวเป็นไงฮะ
ปานกลางอะครับ
ครับ
แต่คือนิสัยผมคือไม่ชอบพึ่งที่บ้านไงชอบหาอะไรด้วยตัวเอง
ชอบหาด้วยตัวเองเป็นเพราะอะไรอะปู่
ใช่ ไม่รู้ครับมันรู้สึกมันอิสระกว่า อิสระกว่าคือเราหาที่อะไรด้วยตัวเองมันภูมิใจกว่าถ้าถามว่าอยู่กับบ้านอยู่กับบ้านตั้งแต่นั่นยันป .4 อ่ะเข้าป .4 ปุ๊บผมก็อยู่วัดวัดกับบ้านใกล้กันนะอาศัยนอนวัด
ทำไมเลือกที่จะมาอยู่วัดเพราะอะไร
ไม่รู้มันคือหนึ่งคือมันอิสระของเราอ่ะวัดมันมีอะไรเยอะแยะนะไม่ต้องบอกแม่อยากได้นู่นปุ๊บขอตังค์มันไม่ใช่อ่ะ
คิดเองเหรอ
อยู่ดีคืออยากได้ปุ๊บขอตังค์เขามันไปอยู่นี่มันก็ได้ตังค์นี่หว่า
เออ
เชื่อพระอะไรเงี้ยก็ได้ตังค์ตอนเด็กนะ
เออ
ก็ตังค์นี้ไปซื้อสิก็แค่นั้นแต่คือว่าเราจะเก็บนานกว่าชาวบ้านเขาหน่อยอย่างว่าตอนเด็กเขามีกันหมดเนี่ยผมประมาณอีกปีนึง2 ปีถึงจะมีเหมือนเขา
เออ
ใช้ตังค์ครอบครัวเราใช้ตังค์ตัวเอง
เออคือเราคิดขึ้นมาเองเหรอ
ใช่ก็หาด้วยตัวเองไม่อยากพึ่งเขาอ่ะ
เออ
ก็อีกหนึ่งปุ๊บครอบครัวผมพี่น้องก็4 คนแล้ว
ครับ
แล้วมันก็เขาหากินกัน2 คนปุ๊บเราไปอยู่วัดคนหนึ่งก็
สี่คนนี่แบ่งเป็นผู้ชายกี่คน
ทั้ง4 คนเลย
ผู้ชายสี่คนเลยครับ
ครับ4 คนนี้คือถ้าเอาตองหุ่นเอานิสัยเขาจะเหมือนแม่เขาผมจะไปทางพ่อแล้วคือ4 คนผม
แสดงว่าคุณพ่อเราเป็นคนที่
น่าจะ
นักเลงเกเรประมาณว่า
น่าดู ใช่ครับแต่มันก็เป็นดราม่าสำหรับครอบครัวเขานิดนึงคือเจอกันช่วงประถมเองแล้วก็ไม่ได้เจอเลย ไม่รู้เขาตายหรือไปไหนก็ไม่รู้นะไอ้นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันคือเราไม่ไปถามเขาไงไม่ไปถามคนครอบครัวไม่ไปถามแม่
เพราะ โอ้ อ๋อแสดงว่าปู่เนี่ยออกมาจากบ้านเนี่ยตอนตั้งแต่ป .4
ไม่เชิงออกก็คือเรามาอาศัยนอนวัดส่วนใหญ่
คืออาศัยนอนวัด
ใช่
คืออยู่ของเราอ่ะไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับครอบครัวเลย
อาทิตย์หนึ่งก็ 2-3 ครั้งกลับบ้าน
กลับไปหาเขา
คลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการ หากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณ หรือธุรกิจบริการของคุณ ทักแชทมาได้ที่ Line @โค้กซีโร่สตอรี่ หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ใครส่งเราเรียนอ่ะ
ก็โรงเรียนวัดโรงเรียนฟรี
อ๋อ
ช่วงนั้นเรียนฟรี
แล้วหาค่ากินค่าใช้ของเราตามภาษา
ถ้าอยู่วัดก็ตอนเด็กๆนะถ้าอยู่วัดก็คือแบบไม่ต้องกินอะไรมากมายข้าววัดก็มีพระก็ให้ตังค์ใช้ขนมก็มีของมีครบอะเรื่องของกินอะของกินที่ตัดทิ้งไปได้เลย อันนี้ก็เราปุ๊บก็ช่วยงานวัดนิดหน่อยซื้อของอะไรคือพระใช้ไปซื้อของอะไรของเขาพวกบุหรี่เงี้ย ก็ได้ตังค์มั่ง5 บาท10 บาทมั่งเมื่อก่อนก็เก็บไปเรื่อยๆก็มีชีวิตวัยเด็กมันก็อย่างนั้น
แล้วช่วงเรียนประถมอ่ะปู่มีแววเกเรไหมฮะในการที่แบบว่า
ผมเป็นนักกีฬา
ใช้ชีวิตนะ
ผมเป็นนักกีฬาโรงเรียน
นักกีฬาประเภทไหนฮะ
บาส
บาสเกตบอลเนี่ยนะ
ใช่มัธยมผมเรียนได้ไม่จบม.2 ผมออก
ก็เลยว่าชั้นประถมเนี่ยคือว่าเรียนดีเลยเป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยความสามารถพิเศษล้วนๆใช่ไหม
ไอ้นักกีฬาโรงเรียนรู้สึกจะเป็นมัธยมประถมไม่ได้เป็น
เริ่มมีแววเกเร
ก็ประมาณนั้น
ตอนช่วงไหนฮะ
ก็ประมาณม.ต้นประมาณม.1 เทอม2
จุดเปลี่ยนที่ทำให้เรารู้สึกว่า
หลายอย่าง
<laughs> อะไรอ่ะหลายอย่าง
ชีวิตวัยรุ่นนะมันก็คืออยากรู้อยากลองอยากเห็นและอย่างหนึ่งคือปุ๊บเราใช้ชีวิตมาตั้งแต่ป .4 จะไปถาม
เราเดินด้วยตัวเองอะนะ
จะไปถามอันนี้สมควรลองไหมนะสมควรลองไหม แม่งก็ไม่รู้สักทีว่ามันเป็นยังไงก็แค่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้เอ้ามึงรู้มึงก็รู้กูก็อยากรู้ไงรู้ที่มึงพูดจริงหรือเปล่าก็เลยนิดนึงก็เข้ามาแต่วงการนี้ก็รู้อยู่เข้าแล้วกว่าจะได้
เข้ามายุ่งเกี่ยวในวงการคือวงการ โอ้โห เริ่มใจแตกแล้วพอมาหนึ่งจะขึ้นมาสองใช่ไหมฮะเริ่มใจแตกไปยุ่งเกี่ยวซึ่งมันมีอยู่ในโรงเรียนถูกไหมฮะ
ไม่มีไงผมเป็นคนเอาไปเอง
แล้วเราไปเห็นเขาเนี่ยที่ไหนอะไรที่เราอยากได้อยากลองเนี่ย
แหล่งที่ผมอยู่ก็คือถ้าถามเมื่อก่อนเรื่อง
ชุมชนเหรอ
กะผงขาวเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกับใส่ซองแล้วแปะไว้หน้าร้านอ่ะตำรวจเข้าไม่ถึงเมื่อก่อนนะ
ครับ
ถ้าคือบ้านนอกยังไงในกรุงเทพเมื่อก่อนตรงที่ผมอยู่นะพระรามกลางมันทุ่งนาชัดๆเป็นนาผักบุ้งนาผักกระเฉด
คือย้อนไปปีพศอะไรปู่
20 กว่าพศ20 กว่าไม่เกิน30มันเป็นทุ่งนามาตลอด
40 ปีที่แล้ว
ใช่ถ้าตำรวจมึงจะเข้าคือมึงต้องพายเรือมาแล้ววิ่งล้อคันนามานาผักบุ้งมากว่าจะมาถึงบ้านเขาเก็บลงเรือพายฝั่งนู้นกันหมดแล้ว
<laughs>
คือมันง่ายรุ่นผมมันง่ายไง
ครับ
แล้วผมคือเริ่มกักกัน ก็คือมาลองมันหมดทุกอย่างถ้าตอนนี้รู้หมดทุกอย่างแล้ว
อันนี้คือจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้เราไปในทางที่ไม่ดี
ใช่
ผลตามมาจากการที่เราเข้ามาอยู่วงการพวกนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตต่อไป
ผมก็เนี่ยแหละก็ถึงว่ามันเวียนว่ายก็อยู่กับคุกตารางมาเรื่อยๆเป็นคดีความมาจบไม่สิ้นสักที
แล้วสุดท้ายแล้วก็มาเจอกับทิดมงในวัยอายุที่17ย่าง18เอาเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยในวันที่มาเจอทิดมงได้ยังไง
ตอนที่คือมาเจอกันคือผมมาหาเพื่อนที่ห้วยขวาง
ครับ
ก็รู้อยู่ว่าเขาเนี่ยก็ช่วงแกงหัวโจกของวัยรุ่นช่วงนั้นนะ
ครับ
17 18ไม่เกิน20เขาก็ตึงอยู่พอเขาตึงอยู่เราก็ตึงอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่พอมันปะทะกันนะคือว่าผมกับเขาไม่เคยปะทะกันตรงๆตอนที่เขาอยู่เขามาปะทะกับคนของผมพอผมไปเขาก็ไม่อยู่มันก็ฆ่ากันตลอดอ่ะ
ครับ
แล้วจนมาแบบวันนั้นไปคุยกับเพื่อนปุ๊บก็คุยกันก็ไม่รู้ว่าอันนี้มงอยู่เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นผมแต่ไอคนนี้คือเพื่อนเนี่ยเขารู้จักทั้งคู่คุยไปคุยมา
ครับ
เขาก็นี่ไงนี่แฟรงค์นี่มงเอ้า
โอ้
ก็จากคอมเมนต์กันคุยไปมาถูกคอกันเฉยประมาณนั้น
โดยจากมีเพื่อนคนกลางเนี่ยเป็นคนเชื่อมให้แนะนำให้รู้จักกัน
ใช่ก็คือเรา มัน ก็คือว่าแค่รู้จักชื่อ
ครับ
หน้าตาไม่เห็นก็เหมือนว่าเราคาดกับเขาตลอดคือก็รู้ว่าไอ้อ๋อไอ้มงสนามกีฬาเดี๋ยวแม่งเจอ
มงสนามกีฬาอ๋อนะตอนนั้นนะมงสนามกีฬา
แม่งเจอแฟนพระรามเก้าเดี๋ยวรู้จัก จริงๆตอนนั้นอารมณ์นั้น
และในทางกลับกันก็คือว่าที่มงก็รู้จักในนามก็คือแฟรงค์พระรามเก้า
เขารู้จักกันเฉยๆครับแล้วตอนนั้นคือผมศิษย์เก่าประชาราษฎร์คือตอนนี้เป็นเตรียมเรียนเขาอยู่ในเขตห้วยขวาง
ครับ ครับ
ผมก็ไปประจำตั้งแต่โดนแบบไล่ออกเลยที่เกมมาก็ไปประจำแต่คือผมก็เรียนช่างอยู่นิดนึงแต่ช่างผมคือมัน
ครับ
ไม่ต้องใช้วุฒิอะไรมากมายคือจบป .6 ก็เข้าได้ไง
ครับ
เมื่อก่อนมีพวกเทวดาพวกช่างกลอะไรพวกนี้
ครับ
นั่นไหนก็คือผมก็ไปประจำคือผมก็เป็นวัยรุ่นที่ก่อกวนอยู่แถวนั้น แต่คือมันนั่งคุยกันอย่างเงี้ยนั่งคุยกันปุ๊บจอยนี่บอกมึงอยากรู้จักกันไม่ใช่เหรอก็นี่ไงแฟงนี่ไงมงอ้าวเฮียแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไรก็รู้จักกันก็มองแล้วมันคุยกันจนถูกคอแล้วไง
ครับ
มันก็ค่อยบอกชื่ออะไรชื่ออะไรแค่นี้บอกอันนี้ก็เพื่อนนี่ก็เพื่อนแค่นี้ไอ้คนกลางนะแต่อย่าไปเอ่ยชื่อเขาคนกลาง
ก็ตั้งแต่วันนั้นก็คือว่าตีคู่มาเลยเหรอ
ก็คือว่ารู้จักกันก็คือว่าเจอหน้าก็โอเคเป็นเหมือนกับเพื่อนกันเงี้ยเจอหน้าก็ทักทายปกติ
ครับ
จนมาเป็นคดีความนี่ก็คือว่าไอ้ตอนที่ไปเที่ยวไปคอนเสิร์ตกัน
เล่าวันที่เกิดเหตุเป็นคดีความเป็นคู่คดีกันได้ไง
ก็ เหมือนกับเขาเหมือนกับเขาเลยนั่นแหละเหมือนอย่างที่เขาเล่าเป๊ะเลยแต่คือว่าเขาผมกับเขาคือผมจะอยู่ข้างหลังเขาตลอดอยู่กับเขาตลอดผมจะไม่อยู่ทำหน้าผมจะอยู่ข้างหลัง
นะฮะ ขออนุญาตเปลี่ยนแว่นนิดนึงนะแสบตามากเลยผมอยากจะให้ปู่แฟรงค์เนี่ยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางน้องๆบางคนอาจจะไม่ได้ดู EP ของทิดมงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันที่เกิดเหตุที่ทำให้ปู่แฟรงค์สูญสิ้นอิสรภาพมันเกิดอะไรขึ้นนะแต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเล่าเรื่องคดีผมมีนวัตกรรมใหม่นะโมโจ้นวัตกรรมใหม่ทำมาเพื่อกระตุ้นอารมณ์นะเพิ่มความต้องการให้กับท่านชายและท่านหญิงนะผมโมโจ้เยลลี่ทางเลือกใหม่ของคนที่ชอบฟินนะครับก็คือว่าเอาง่ายๆว่าก่อนจะมีอะไรกันน่ะ ก็แบ่งกันกินน่ะ
ใช่
คนละห่อคนละซองอ่ะแล้วเดี๋ยวจะมีความฟินเกิดขึ้นเยอะกว่าปกติลองป่ะปู่เอาไปลองไหม
ฮะ จริงดิ
เอาละ
ลูกสองแล้ว
อย่าลืมครับฝากด้วยครับโมโจเยลลี่นะครับผมนะก็มีรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมไปดูกันครับโอเคมา
ครับผม
เล่าเรื่องคดีเลย
ช่วงนั้นรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดก็ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยแหละรวมตัวกันอยู่แล้วพอดีมีคนเขาเป็นเจ้าถิ่นมั้งแต่เขาทำงานอยู่แถวๆนั้นเขาทำงานอยู่แถวนั้นแล้วคือเขาเป็นคนพื้นที่นั้นด้วย
อ่าฮะ
และเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาเมาแล้วเขาก็มาหาเรื่องไอ้เราก็พูดดีแล้วนู่นนี่นั่นก็
คนที่มาหาเรื่องนี่คือเขาเป็นเด็กช่างหรือเด็กบ้านหรือเป็นรุ่นใหญ่
เด็กคือเขาเป็นคนวัยทำงานใช่ก็พูดทำนองว่ากูไม่ชอบพวกมึงอะไรทำนองเนี้ยผมบอกเอาไม่ชอบก็แล้วแต่นะนู่นนี่นั่นผมก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้พวกนาย
คืออยู่ดีๆก็มาบอกว่าไม่ชอบพวกมึง
คือเมาก็เหมือนมาหาเรื่องมากกว่าคล้ายๆว่า
ตั้งใจเลย
มันกูเจ้าถิ่นอะไรพวกเนี้ยไปมาปุ๊บมันก็แบบเหมือนกับบันดาลโทสะไงก็เลยแบบตะลุมบอลกันตุ้มๆ
ครับ
ใช่แล้วก็คือว่าไปมานู่นทางนู้นคือไปโรงพยาบาลคือเขาทนมันก็เขาโดนไปเยอะแต่เขาทนไม่ไหวก็เลยแบบเสียไปตรงนั้น
ครับ
ใช่แล้วมันเป็นคดีความอีกอย่างหนึ่งคือทรัพย์เขาหาย
ทรัพย์เขาหาย
ใช่
หมายถึงสิ่งของมีค่าในตัวเขาอะหายไป
ใช่ แต่ นั้นตอนนั้นคือลุมก็เหมือนกับทะเลาะวิวาทเหมือนเด็กช่างพวกตีกันอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่รู้เขาหายไปได้ไงหายตอนไหนก็ไม่รู้
เออ
คือมารู้อีกทีก็คือว่าไอ้เด็กเหี้ยไม่อยากที่มึงไม่อยากเอ่ยชื่อไอ้เหี้ยนั่นเป็นคนเก็บไป
แล้วก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยนะ
กูทำมากูรับอยู่แล้วแต่ของเขากูไม่ได้เอาไป
อืม
ก็อย่างเงี้ยก็ผมก็ถ้ารู้อยู่ผมเป็นคนที่ไม่พูดพี่มงก็จะพูดอย่างเดียวเขาใส่เดียวคือผมรอทำอย่างเดียวเราปุ๊บภาพมาผมเอาอย่างเดียวเลย
อืม
เราจังหวะเอาอย่างเดียวเลยผมเขาพูดไปกับเท่านั้นนะครับดูสภาพแล้วมันพาเราได้ถึงขนาดนี้นะ
เออ
แต่อย่างหนึ่งเราก็ผิดเหมือนกันแต่มันก็เป็นช่วงวัยรุ่นอารมณ์ชั่ววูบนะ
แล้ว ก็สุดท้ายแล้วก็โดนจับ
ใช่
ในข้อหาตั้งข้อหาอะไรบ้าง
ใช่ไหม เหมือนกับปล้นฆ่าเหมือนกับว่าทำร้ายร่างกายเหมือนกับทำให้เขาแบบตายแล้วทรัพย์สินก็สูญหายอะไรทำนองเนี้ย
อืม
ก็เหมือนกับถ้าเป็นภาษาเราก็ปล้นฆ่า
ปล้นฆ่า
ใช่
วัยเพียงแค่อายุ17ทีนี้ก็ถูกจับกุมไป
แต่ผมสู้คดีนะ
อืม
สู้คดีว่าไอ้เรื่องปล้นอ่ะไม่ใช่
ครับ
แต่ถ้ารุมทำร้ายร่างกายจนเขาตายอันนั้นผมยอมรับ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาตายไม่ตายรู้แต่ผมทำจริงฟันจริงอะไรจริงหมดทุกอย่าง
ครับ
แต่ไอ้ของเขาหายไม่เอาสู้คดีมา5 ปี
สู้คดีนี้คือเราอยู่นอก
ใช่ครับ
อ่าฮะ
5 ปีก็ประกันมันก็มองว่าประกันสู้คดีจนแบบไม่ไหวแล้วไปก็มีแต่แพ้มันก็มีแต่เสียตังค์ดูเขาอย่างที่จะบอกเขาบอกว่า เขาเจ้าหน้าที่เขาไม่กลั่นแกล้งประชาชนปัจจุบันนี้นี่ดีๆมากไหมน้อยมากนายเขาเป็นอย่างนั้นมาก็เลยตามเลยตามเลย ไหนๆก็มันมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็เลยปล่อยเลยตามเลยไปเลยแล้วไปคุกไปว่ากันก่อนที่จะสู้คดีนั่นแหละอย่างที่มงบอกเคยบอกว่ายอมแม่งไปก่อน
เออ
แต่ไปว่ากันทีในศาล
เออ
ก็สู้มา5 ปีเหมือนเดิมแพ้
เป็นไงฮะสุดท้ายแล้วคดีสู้
ก็ อย่างที่มงบอกยกมาประหารตลอดชีวิต50 ปี25 ปี15 ปีไม่เกิน6 ปี
จำได้แม่นเลย
จำได้แม่นเลยหันไปบอกมองหน้ามองหน้าผมไปบอกแม่ผมที่ฟังนะไม่ต้องกลัวอยู่ได้
อืม
คำเดียวเลยจบ เพราะถ้าแบบไปปุ๊บไอคนที่เจ็บกว่าเราก็ผู้ปกครองใช่ปะล่ะ
อืม
ให้เราเข้มแข็งเพื่อให้เขารู้ให้เขาเข้มแข็งนิดนึงใช่เรื่องแบบนี้ตั้งแต่นั้นมาก็เลยใช้ชีวิตกับพี่เขามาตลอด
อ่า คือปู่แฟรงค์ไม่มีความแบบว่าแบบกังวลใจหรือว่าอะไรเหรอในการที่แบบว่าศาลตัดสินมาแบบว่าในตอนที่เราอายุ 17อ่ะ
ก็ ตั้งแต่ตำรวจแล้วอ่ะ ตั้งแต่ตำรวจแล้วอ่ะ
เออ
มันก็เราแบบเราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาเยอะตั้งแต่ป.4
ครับ
อะไรอย่างที่เคยบอกไปอ่ะมันก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันว่าไอ้พวกแบบนี้แล้วยิ่งเขาแบบมีอำนาจมีสีมีที่อะไรด้วยเนี้ยอย่าไปง่ายกับเขาเลยเราเป็นอะไรเรามีอะไรเขาอ่ะแล้วยิ่งเราเป็นเด็กเขาเอ่ยชื่อมาปุ๊บเขาไม่กลั่นแกล้งประชาชนอยู่แล้วแค่นี้เราก็หมดปัญญาแล้วพี่
เออ
ทางสู้เขาเราก็จบแล้วไง
เออ
จะไปสู้อะไรเขาได้ และอย่างพยานเราก็แวดล้อมก็ไม่มีก็มีช่วงนั้นก็คือเหมือนก็เจ็ดช่างยกพวกตีกันเนี่ยปกติ
ครับ
จะไปหาพยานแวดล้อมที่ไหนก็มีพวกเดียวกันเองแล้วเป็นคดีอย่างนั้นใครจะกล้าเข้าไปเขาไม่ทำนู่นไม่ทำนี่คุณรู้ไหมผมอยู่ในเหตุการณ์อ้าวกลายเป็นผู้คดีเพิ่มมาอีก แล้วใครเขาจะมาใช่ป่ะล่ะมองแง่มุมหนึ่งก็เลยจำใจอยู่กันไป ก็จนเป็นเนี่ยมาเรื่อยๆตีคู่เขามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็เลยกลายเป็นคู่
เป็นเรื่องเป็นราวมาใช่ครับ
เข้ากันไปทีนี้เข้าไปปู่แฟรงค์เป็นไงฮะในการดำเนินชีวิตสถานพินิจบ้านแรกคือบ้าน
ไม่เมตตา
บ้านเมตตา
ก็อยู่เมตตามาก็อย่างที่เขาเล่าเป๊ะเลยก็คือผมอยู่ในเหตุการณ์เขาหมดทุกอย่างจะเล่าก็ควรจะซ้ำกันแต่คือว่าผมคือถ้ามึงเอาก็คือเอา ไม่ต้องมาถามเลยว่ามึงไหวไหมคือถ้ามึงเอาเอาแต่ถ้ามึงวิ่งมึงสะกิดกูด้วยเดี๋ยวกูก็วิ่งตามมึง แค่นี้เองเอ้ยไม่ไหวแล้วนะเว้ยอ่ะคำเดียวก็คืออ่ะค่อยถอยแต่ถ้าเกิดมึงเอากูก็เอาอย่างนั้น10-2 11-2 20-2ก็เอา
แล้วมีเหตุการณ์ไหนแบบว่าปู่แฟรงค์แบบเดี่ยวๆเลยอย่างเงี้ย
มีครับ7 ผัด
7 ผัด
7-1
7-1เอาเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์ 7-1ที่บ้านไหน
บ้านเมตตา
บ้านเมตตา
ตอนนั้นคือ
ปีพ.ศ.
โอ้โห36ประมาณ36
ปี36นะผม
ตอนนั้น
เอานะ
บางฟาลุก
71
บางฟาลุกครับบางคานก็คือรองจากบางฟาลุกบางฟาลุกก็เหมือนกับว่าเงียบเขาใหญ่จริงแต่เขาเงียบ
ครับ
บางคานนี่ก็คือว่าครับเหมือนกันแต่ตรงนี้คือมีบทแต่เหมือนบางฟาลุกเขาจะใหญ่กว่า เหมือนกับบางฟาลุกเขาอยู่เบื้องหลัง
ครับ
ก็นั่นแหละก็คือเข้าไปปุ๊บก็เขารู้อยู่ว่าผมไกลมงเป็นไงก็คือคล้ายๆว่าจะมาขอตัดยอดอะไรทำนองนี้ผมก็บอก ถ้าตัดยอดอย่างนั้นไม่ดีกว่ามั้งใช่ป่ะบอกไม่ต้องตัดหรอกอะไรบอกเขาต่อยกันเลยก็ได้บอกว่าถ้าผมแพ้เมื่อไหร่ก็งานผมหมดเมื่อไหร่ก็จบทำอะไรก็ทำบอกกี่คนก็แล้วแต่แต่ขอเขาเข้ามารอบละคนรอบละคนนะ ผลสุดท้ายได้7 คน
ยังไงเล่าให้มันเห็นภาพหน่อยเห็นภาพหน่อย
ต่อยกัน
คนแรก
หลังบอกก็ต่อยกันปกติแหละก็เหมือนก็
คนแรก
ตัวต่อยปกติก็
แล้วปู่แฟรงค์เป็นมวยมาเหรอหรือว่าเคยเรียนมวยมาก่อนไหมไม่เคย แล้วเอาวิชามวยมาจากไหน
คนไทยเกิดมามันก็ เตะต่อยกันอยู่แล้วไอ้พวกนี้ก็ต้องมีมากถามว่ามีทะเลาะกันบ้างมีต่อยกันบ้างก็เรื่องปกติ
คือมวยวัดอะ
ใช่ก็คือเรารู้ปุ๊บว่าโชคดีอย่างคือตอนที่เราเข้าไปคืออายุเราจะเยอะพวกมันหน่อยนึงใช่ป่ะไปถึงปุ๊บก็รู้ปุ๊บก็เอาเริ่มมันก็วิ่งเข้าไปต่อยเลยเอาก่อนเลยก่อนมันตั้งตัวได้ไง
คือเราวิ่งเข้าไปหา
ก็ใส่ก่อนเลย
ใส่ก่อนเลย
พอไอ้นี่ล้มปุ๊บไอ้นี่ยอมแพ้ก็คนใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนคนที่7ไม่ไหวแล้วคนที่7ผมลื่นด้วยไงจังหวะต่อยปุ๊บก็ก้าวไปปุ๊บมันเป็นน้ำหลังบล็อกมันมีน้ำอ่ะลื่นหน้าตามไปแม่งสวนขึ้นมาพอดี
เป็นไง
จะเหลือ
หลับ
ไม่หลับร่วงพอเขากูพอ กูไม่เอาแล้วก็ช่วงหวะเราจะเข้าไปใส่อ่ะ มันลื่นไงก็มันเสียหลักไปแล้วหน้าไปขมำแล้วช่วงแม่งเตะสวนขึ้นมาพอดี
เตะช้อนขึ้นมาเลยเหรอ
อย่างงี้ก็ปุ้ง มันจะเข้ามาปุ๊บ
เหมือนเอาหน้าไปรับแข้งเหรอ
ใช่ครับเราได้ตรงนั้นโคตรได้เปรียบนะถ้าเราแบบถ้าไม่ลื่นนะเรียบร้อยคนที่7ก็เรียบร้อย เสือกไปพลาดลื่นไงมันก็เข้าไปแบบได้ทรงพอดีเสือกไปพลาดตัวสุดท้ายลื่นมันเสยเข้ามาพอดี ช่วงผมเข้าแล้วมันสวนมาพอดีแล้วเสือกไปลื่นเอาหน้าเข้าไปรับตีนมันพอดี
อืมประสานงาพอดีเลยหน้ากับตีน
เรียบร้อย ใช่ครับบางครั้งก็เลยไว้ใจไงก็เลยโอเคเอาไม่เอาก็ได้ก็คือก็ยืนก็เหมือนก็ยืนอยู่กับบางครั้งแต่เราไม่ยุ่งกับเขาไง
เออ
เราก็อยู่ของเราอย่างนี้ผมอยู่กับมงเนี่ย
ครับ
ผมก็อยู่ผมอย่างเงี้ย
บางคารก็เลยชอบเราเลย
เงียบ ใช่ก็คือบอกถ้าผมผิดจริงผมอะไรจริงปุ๊บจะทำเหี้ยอะไรก็ได้แต่ถ้ากูไม่ผิดก็เอาดิต้องเอากันสักครั้งนึงอ่ะ
เออ
ต้องให้รู้จักกันสักหน่อยอ่ะถ้ากูไม่ไหวค่อยว่ากันอีกที
อืม
เนี่ยครับ
แล้วเหตุการณ์นี้ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรอ่ะ
เข้าไปเหมือนกับคล้ายๆว่าเลี้ยงใหม่เข้าไปนะอะไรเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบเขาก็รู้ว่าเรามันก็จี๊ดอยู่เหมือนกัน
อ่า
ก็ไปมาปุ๊บแล้วเราเหมือนก็มันมีแผลกันอยู่ด้วยมั้งคือไปแผลเรื่องเด็กบ้านอะไรเขาเปล่าก็ไม่รู้
ก่อนหน้านั้นเหรอเออ
ไอเราก็ไม่ค่อยรู้เพราะเรา
เราเข้าไปใหม่
ไม่รู้ว่าใช่เราก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงอะไรยังไงคือมันมาเกี่ยวกันได้ไงไอเราไม่ค่อยเข้าใจ
เออ ครับ
เพราะผมจะอยู่กับเขาตลอดเขาจะเดินหน้าปุ๊บอ่ะมึงมีเรื่องอ่ะอยู่ไหนไปแต่ถ้าถามว่าอยู่กับเขาไหมไม่ได้เป็นเงาตามตัวนะ
อ่า เออ
คือเขาจะอยู่ของเขาแต่เวลามีอะไรจะนั่งคุยกันอยู่ประจำแต่เวลาพวกรีแลกซ์มึงก็อยู่ของมึงกูก็อยู่ของกูเฮ้ยพี่ไอ้มงมีเรื่องอ้าวไปเลย
ครับ เออ เออ
บางทีอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
ก็นั่นก็คือว่า
ก็คือไม่ฟังด้วยว่ามันถูกหรือผิดเอามันไว้ก่อน
ครับอันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่บ้านเมตตา
ใช่
นะฮะก็ทำให้แบบได้ใจของบังคารไปเลยแล้วคือ6 คนนี่คือว่าก็คือว่ายอม
ก็ลงเขาได้หมดลงเขาได้หมดล้มหมดก็หลับมั่งลุกไม่ไหวมั่งยอมแพ้กันไปมั่ง
ล้มหมดเลยเหรอ โอ้โห เออฮะเออ
ก็ถามว่าเราก็เกือบเหมือนกันแต่อาศัยว่าไอ้เชี่ยถ้ากูพลาดปุ๊บเราคิดว่าดีว่าแค่โดนแค่6-7 คนนี่แม่งสบายแม่งถ้าแม่งมาทั้งหอนี่กูตายความคิดแค่อย่างนั้นเอง
เออ อืม
7-8 ตีนยังดีกว่าโดนเป็น10ก็ถ้าสมมติเราไอ้นี่ลงได้แบบไม่ภูมิใจกูเอาแม่งลงได้สัก3 คนกูก็ภูมิใจแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ยังไงมันต้องมองกูสักนิดเหรอวะ ความคิดนะแต่ถ้าเกิดเข้าไปปุ๊บไอ้พวกแบบเห็นแบบพวกเจ๋งๆเข้าไปปุ๊บไปเข้าทางเขาทีเรียบร้อยครับ
<laughs> อ่า
ก็ตามบทไปเรื่อยๆนั่นแหละ
นะฮะนี่นะต้องบอกว่าสถานพินิจฝึกให้คนแบบว่าแข็งแกร่งตั้งแต่สถานพินิจแล้วนะ
ใช่
ยุคเรานะเอาล่ะแล้วหลังจากนั้น
ก็อยาก เอามาเรื่อยๆก็เหมือนอย่างที่มงเขาเล่าเลย
เออ
ก็ผมพอได้ไงปุ๊บผมก็อยู่ธรรมดาจนไปประกัน
คนก็เริ่มรู้จักปู่แฟรงค์แล้ว
ใช่ ช่วงรู้จักช่วงนั้น
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะ
ใช่ครับก็รู้จักกันมาปุ๊บแล้วช่วงนั้นช่วงสุดท้ายที่ประกันรอบสุดท้าย
ครับ ครับ
แล้วก็ไปฟังคำตัดสินแล้วก็เข้ากรุณาเลย
อืม
แล้วช่วงนั้นก็คือช่วงประกันออกไปอีกรอบนึงเพราะประกันสู้
ครับ
นั่นแหละแล้วก็พอสู้เสร็จปุ๊บก็รู้ว่าแพ้ก็ตามที่มงก็บอกว่ามันยอมไปเถอะยอมเพราะงั้นไม่มีทางสู้ก็เลยถอนประกันยอมไปเลยจบอย่างที่เขาเล่าเป๊ะทุกอย่าง
อืม
คือมันมานั่งคุยกันแล้วว่ามึงยื้อกันไปอายุแม่งก็จะเยอะแม่งก็ไม่จบไปเชียร์ก็ยอมไปเต็มที่กับศาลเด็กแม่งก็ปี2 ปีวะยังไงข้างนอกเชียก็ติดกันมาแล้วแต่กลัวอะไรใช่ป่ะมันก็มีกันบ้างมีกัน15 วัน20 วันมันก็ชีวิตก็อย่างเงี้ยก็ถ้าเราไม่เอาตรงนี้ปุ๊บยื้อกันไปปุ๊บอาจจะกลายเป็นแม่งพลิกเป็นคดีคนโตมาอะไรอายุอาจจะแบบโอ้โหพี่จาก3 ปีกลายเป็น เป็น10 ปีนี่มันก็ไม่ไหวนะก็เลยมาตีคู่กับเขามายาวๆเลย
แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ 16 ไร่
ใช่ ใช่ครับเป็นอย่างที่เขาบอกหมดทุกอย่างเลยก็อยู่ด้วยกันจนมาถึงหอสามอ่ะ
ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ
หอสามเขามารู้ว่าเป็นคู่คดีกัน
ครับ
ตอนนี้เลยจับแยกตอนแรกเขาคิดว่ามองเป็นกับไอ้เด็กเหี้ยเป็นคู่คดีกันแค่นั้นคิดว่าผมไม่เกี่ยว
ครับ
เพราะตอนย้ายมาก็ย้ายมาด้วยกันตลอดพอย้ายมาตกหอสามพอหอสามปุ๊บก็อยู่ด้วยกันได้พักหนึ่งอ่ะพอแผงฤทธิ์อะไรกันเสร็จปุ๊บผมโดนจับย้ายไปอยู่หอสี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าปู่แฟรงค์แบบว่าเหมือนตำรวจว่าแบบ
มันต้องถ้าพี่มงเขาอยู่ก็น่าจะ
ถ้ามีทิดมงนั่งอยู่ด้วยเนี่ย
ถ้าถามมันลือมัน20 กว่าปี30 กว่าปีอ่ะผมก็จำ
มันจะมีอะไรที่แบบว่าจำได้มากกว่านี้
ใช่ไอ้จุดใหญ่ๆก็คือก็อยู่กับพี่อยู่กับมงเขาตลอดแต่ถ้าจุดใหญ่ๆปุ๊บมันต้องมีแบบมากระแทกกันนิดนึง
ได้เพราะฉะนั้นเราขอเชิญแขกรับเชิญพิเศษดีกว่านะครับขอเชิญทิดมงมานั่งกับเราใน EP นี้เลยดีกว่าขอเชิญทิดมงเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจัดสถานที่ใหม่
นานครับ
สวัสดีครับทิดมงโอ้นี่นะครับมาแล้วครับตีคู่กันแล้วทีนี้บรรลัยไส้ไก่แน่ เอาล่ะทีนี้ปู่แฟรงค์เหมือนเขาแบบว่าจะจำอะไรไม่ค่อยได้ทิดมงนะเพราะ เขินๆในอายไงไม่รู้ต้องบอกต้องมีทิดมงมาด้วยนะเป็น EP แบบว่าพิเศษสุดๆเลยนะอันนี้จับมือกันเข้า16 ไร่ต้องบอกว่าความที่แบบว่าการที่เรามียอดจากบ้านเมตตามันเป็นขายใหญ่อะพอมาย้ายมาบ้านกรุณาเนี่ยเรารู้สึกว่ากลัวไหมในการที่เราต้องย้ายเข้ามาบ้านกรุณา
ตอนแรกก็คิดว่าถ้าเกิดอยู่ได้ก็อยู่ถามว่ากลัวไหมก็กลัวเพราะไม่เหมือนบ้านเมตตาบ้านเมตตามันมีแต่เด็ก มา16ไร่มันอีกแบบหนึ่งคิดว่าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้เราก็ต้องไป
ครับ อืม
ต้องบิดไปแล้วแต่โชคดีมีเพื่อนอยู่
ผมยังจำได้นะไอ้คำแรกเลยนะที่ก้าวลงจากรถมาลง16 ไร่มันพูดกับผมเลยนะมึงอยู่ได้ไหมอยู่ได้อยู่ไม่ได้มึงบิดแต่กูบิดไปกูไหมไปดิ
อ่ะ เออ
แม่งอยู่ได้
อืมอยู่ได้ได้ไงอ่ะเห็นพี่บอกว่ามีเพื่อนมารับคือ
แค่นี้
ใช่โตมกรเลข8
โตมังกรเลข8
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นขาใหญ่อยู่
อยู่หอ5ค่ะเป็นยอดลอยอยู่หอ 5แล้วพอทีนี้ก็
ย้อนลอย
เราไปคนเดียวมา2คนแต่ให้เราใส่ชุดเดียวเราไม่ใส่อย่างที่ผมเคยเล่าให้โค้กฟังว่าผมมาคู่ดีผมก็ต้องคู่ดีใส่เหมือนกัน
อ๋อที่เขาเตรียมชุดเสื้อผ้าเรามาชุดเดียว
ใช่ใช่
นะแต่ที่แน่คือที่มงมากับปู่แฟงด้วย
ใช่
ถ้าชุดเดียวเราไม่ไป
ไม่ไปอ่ะ
แล้วไงฮะ
แล้วว่าเอาขึ้นมา2ชุด ทีเนี้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จกินข้าวอะไรเสร็จเราก็ขึ้นหอ5โตนพาขึ้นหอ5ไปเลย2คนคู่ดีกันเพราะบ้านเขามาอีกวันหนึ่งเขามาเห็นคู่ดีกันอยู่ด้วยกันไม่ได้
ครับ อืม
จับผม
พ่อบ้านคือว่าครูใช่ไหมฮะเจ้าหน้าที่
ครูครับเจ้าหน้าที่
ใช่หน้าที่
ศูนย์ฝึก
คือว่าเป็นคนที่คุมหอนั้น
ศูนย์ฝึก
ครับผม
ก็เราเรียกเขาพ่อบ้านเนี่ย
เห็นว่าเป็นคู่ดีกันเนี่ยอยู่หอเดียวกันไม่ได้ก็เลยจับแยกหอ
ใช่ ใช่ครับจับย้ายหอผมมาอยู่หอ3 แฟงยังอยู่หอ5อยู่เราก็ฝากโตไว้ล่ะแล้วไปไปมา
ครับ
แต่งก็ลงหอสี่
ลงมาหอซี่จากเราจำแนกมาหรือว่าอะไรฮะ
ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าตอนนั้นคือพ่อบ้านเขามันจะมีตัวเข้ามาคือไอเนี่ยมันลิ้นกระดาษทรายไงแม่งเลียเก่งก็คือว่าถ้ามันอยู่ปุ๊บผมอยู่มันทำอะไรไม่ได้ มันก็เหมือนกับเอาเจ้าที่ปุ๊บให้เราย้ายลอยๆลงหอสี่เฉยๆคือช่วงนั้นคือเราเข้าไปใหม่ๆคือมันยังไม่ถึงปีคือถามว่าย่อลอยอะไรมันได้หมด
มีร้ายลงอยู่ข้างล่างอ่ะ
power เรามีแต่ไม่ใช้
ครับ
ถ้าลงก็ลงไม่ได้ว่าอะไรก็สนุกไปแบบถ้าอยู่กับมึงนานๆก็คิดอยู่มึงนานๆก็ต้องได้ฉากกันมันจะไปนั่นก็ลงก็ลง
ครับ
พอลงไปแม่งสนุกกว่าเก่า
สนุกยังไงฮะปู่เล่าฟังหน่อย
ก็ลงไป
หอสี่ปุ๊บ
จะเอาลงไปหอสี่ก็
เป็นหอสี่นั้นใครคุมอยู่ใคร
ไม่มี
เป็นหัวหน้าหออยู่
มาหอสี่ไม่มีตอนนั้นคือเจ้าที่เป็นพี่สวัย
พี่สวัย
เป็นเจ้าที่อยู่แต่คราวนี้คือว่าโอ้โหคนนี้คนจริงมาก
หอสี่ก็คือว่าไม่มีใครคุมก็คือว่าอยู่กันเองแบบว่าอยู่กัน
ตอนนั้นมีเปิ้ลตะกออยู่
เปิ้ลสกอร์
แล้วตู่แล้วก็ไอ้นะ
ตู่หน้าบาก
ตู่อยู่หอสองเอ้ยใช่ป่ะ
ตู่อยู่หอสี่
ตู่หอสี่อยู่กับเปิ้ล
อยู่กับเปิ้ลไอ้นะเป็นหัวหน้าหอสี่
ครับ
ประยุทธ์เป็นหัวหน้าหอสาม ที่ผมอยู่อ่ะตอนนั้นแรกๆเลย
ครับ
ทีนี้เสร็จปุ๊บก็อยู่กันอย่างเงี้ยเราก็มียอดเหมือนกันหมดแต่เราก็
ของใครของมันคืออยู่ใครอยู่มันคือไม่ก้าวก่ายกันข้างใน
ครับ
เราก็ไม่ได้ทับเส้นอะไรเขาคือเราให้คือเราเข้าไปปุ๊บเราไปฐานะแบบว่าเราเป็นลูกหอถึงว่ากูมีแบบมีหน้ามีตาแต่ในหน้าที่มึงกูให้มึงทางแอบข้างกูก็แอบ ถ้ากูผิดกูก็ยอมแต่ถ้ากูไม่ผิดก็เอานะ
เคยไหมปู่แฟรงค์เคยโดนไหม
ไม่เคยก็คือว่าผมให้ตลอดไงคืออำนาจเขาคือหน้าที่เขาเราให้ตลอดคือเราเข้าใจคือว่าถ้ากูขับไปก็เท่านั้นอ่ะมันไม่มีอะไรคือก็รู้ๆกันรู้ไส้รู้พุงกันอยู่ปะทะไปแม่ก็เจ้ามีแต่เสียก็เสียมองหน้ากันไม่ติด
อย่างเช่นยังไงยกตัวอย่างหน้าที่เขาเราให้คือ
เขาหมายถึงว่าเขามาถึงปุ๊บว่าเขาจะมีพวกยอดบ้ายอดลอยที่จะเดินตามหอสามารถเราก็สามารถทำได้แต่เขาบอกว่าแอบข้างปุ๊บเราก็ไปยืนกับพวกอีก
เราก็ยืนแอบข้างปกติ
เขาของเขาเราให้เขาใช่ก็คือหน้าที่เขาเราให้เขาไม่คือกูยอดลอยกูแอบไม่แอบไม่ได้เราก็สามารถทำแต่ทำไปเพื่อทำไปก็เท่านั้นอ่ะ
ครับ
เขาให้เราก็ให้ก็แค่นั้นเองของเขาเราให้แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ผิดเราอะไรปุ๊บแล้วมาขนาดเราให้แล้วปุ๊บแล้วมาไอ้กูปุ๊บ ได้ปะทะกันหน่อย ถ้าคืออยากรู้จักมากกว่านี้ก็เดี๋ยวได้รู้จัก
ทีนี้ก็อยู่ไปอยู่มาต่างคนต่างอยู่คนละหอ
ใช่
แต่พอลงมาจากหอปุ๊บก็
ไปด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแล้วนี่มาวีรกรรมอะไรที่แบบว่าเดือดเดือดเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อยู่เหตุการณ์หนึ่งแต่ขอไม่เอ่ยชื่อบุคคลที่สาม
ไม่เอ่ยไม่เอ่ยไม่เอ่ย
บุคคลที่สามนี่คือว่าไอ้ตัวนี้ตัวแสบเหมือนกัน
ครับ
ผมจะเรียกว่ามังกรแดงเหมือนกันตัวนี้คือ
มังกรแดง
มันตั้งแต่มุทิตามาอุเบกขา
ครับ
มันก็คือมันจีจีจีมาตลอดพอมันมาหา16ไร่ปุ๊บมันมาจีเราก็บอกว่าโอเคนะเราให้หมดทุกคนคุณมีอะไรมาเราให้เราไม่กดเราไม่อะไร แต่เราขอว่ากฎอย่างนี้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 เราขออย่าทำแต่ถ้าคุณทำปุ๊บไม่ว่าคุณจะเป็นเหี้ยอะไรมาปุ๊บผมกระทืบคุณได้หมด
กดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คืออะไรกดอย่างเช่น
คือกฎตามบ้านนะตามสถานเขามีก็คือว่าเวลาคราวนี้ห้ามนู่นนี่ปุ๊บแหกหักห้ามคิด
แหกห้ามแหกหัก
ใช่ห้ามคิดคือเมื่อนั้น
ห้ามคิดแหกหัก
คือไอ้แก๊งเฮียเนี่ยคือเขาชอบก่อกวนเขาจะเหมือนว่าเขาจะสร้าง
อ๋อ
power ขึ้นมา
ครับ
ไอ้เราก็บอกไอ้นี่อย่าคิดคือว่ากฎที่เจ้าหน้าที่เขาวางอ่ะกฎในกลุ่มของเราด้วย
ครับ
มีกฎที่บอกว่าเราไม่ได้ไปกดใครไอ้กฎที่มันออกมาคือแบบคือมีประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
ถ้าแห่ขึ้นมาคือเดี๋ยวเจอกันหน่อยมันก็ลองของไงครับ
เอาละครับเกิดการลองของเกิดขึ้น
ตอนแรกพี่เขาเล่นก่อนเลยเขาเตะก่อนเตะไปกลับหน้าหอหลังหอคือผม
ทิมง
ก็
เตะ
มันไม่เชื่อคือมันไม่เชื่อคือผมนั่งอยู่กับปุ๊บจนแบบว่าคือเอามานั่งคิดพูดอะไรกันแล้วผมก็ลุกไปเลยกูมั่งผมก็ยิ้มไปหัวเราะเตะไปเตะไปเตะเป็น10 รอบไอ้นุ่นก็เข้ามาไอ้นั้นไอ้พวกนี้ยอดยอดบ้าเข้ามาบอกปูหยุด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 ผมก็เตะอยู่งั้นอ่ะมองหน้าเตะเตะไอ้ที่นี่เอ่ยมาคำเดียวไอ้ปูหยุดผมหยุดปุ๊บผ่านไป เดินกลับ ถ้าเจอก็เอาอ่ะถ้าถามว่าเอาผมก็เอาตอนนั้นคือไม่ได้เกลียดนะโมโหก็คือเอาก็เอากันเลย
คือเกลียดเพราะว่าทิดมงเนี่ยไปเล่น
ไม่ใช่คือแบบเขามี feel เขาอยู่แต่ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรและช่วงนั้นถือว่าผมสะพานผมเขาคือเขาบอกแล้วว่าอย่าเข้ามาหาเขาเขาเอาลงไม่อยู่ให้เราเสือกหวังดี หวังดีกระเสเส้นบางๆคือจะเอาเพื่อนให้สงบ
หวังดีเนี่ยหวังดีเพื่อที่จะไปแบบว่า อ๋อคือว่าจะมาเป็นห่วงเพื่อนอ่ะ
กลายไปมา คือไปทะเลาะกับเพื่อนเอง การทะเลาะกันถึงขั้นแบบว่า
ยังไง
อย่าให้ลงมาอย่าให้กูเจอกับมึงเลย
แบบนี้เลยเหรอ
คือว่าไม่มองเจอแต่ไม่มองหน้าเห็นแล้วอยู่นู่นปุ๊บ
นี่ไงคนละทางไง
ถ้าหลังนี้